สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชิมร้านอาหารญี่ปุ่นแถว อ่อนนุชนะครับ ก็ ร้านนี้จะอยู่ตรงกันข้ามกับ หมู่บ้าน The Planet X Exclusive Exclusive นะครับ Exclusive นะครับผม โอเค พูดผิดนะครับ อ่านผิด <laughs> พัฒนาการนะครับผมเพื่อนๆก็ ในคือมันจะเป็นร้านอาหารที่ตั้งไว้สำหรับ น่าจะสำหรับหมู่บ้านจัดสรรแถวนี้ครับ ก็จะมีร้าน มันก็จะเป็นโซนพวกร้านก๋วยเตี๋ยวปลานะครับ ร้าน อาหารเกาหลี เกาหลีไหมอ่ะ น่าจะเป็นญี่ปุ่นนะได้เป็นฮ่องกงนะครับผม แต่ร้านนี้ที่ผมเคยมาทานนะเห็นไหมอันนี้มันจะเป็นร้านกาแฟนะ มาเจออีกทีน่าจะโดนสถานการณ์โควิด หรือว่าอาจจะด้วยสัญญาเช่าซื้ออะไรพวกนี้ครับ กลายเป็นไม่มีละ อันนี้ร้านกาแฟเคยมาทานเนี่ยอร่อยนะ ครับ เข้ามาในซอยครับผมก็จะ มันจะติดกับ Garden in Heaven เป็นร้านนวดนะครับ ชื่อร้านว่า Hashi นะครับผม ครับ เนี่ย เมนูก็จะมีพวก ซาซิมิสลัดซูชิโรนะครับ ข้าวปั้น เครื่องดื่มนะครับผม ตอนที่มาก็ คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่อาจจะด้วยมันยังกลางวันอยู่ครับ ในร้านก็จัดอย่างสวยงามก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆร้านนี้บอกว่ารับคนละครึ่งด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในไปดูในร้านด้วยกันนะครับผม ครับ อันนี้ภายในร้านนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีโอกาสมาแถวพัฒนาการนะครับ ลองมาที่ร้าน Hashi ดูนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ช่องตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ